สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอากาศหนาวเย็นครับแล้วก็มีลมค่อนข้างจะแรงด้วย แล้วก็เช่นเดียวกันครับกับอีกฟากฝั่งของโลกนะที่สหรัฐอเมริกาฟากฝั่งตะวันตกก็ได้เกิดไฟป่าครั้งสำคัญนะครับอันเนื่องเกิดจากลม ก็ทำให้เกิด ความเสียหายมากมายนะครับเกิดขึ้นจากลมนะครับเกิดขึ้นจากลมนี่แหละ เป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นความเปลี่ยนแปลงของสภาวะภูมิอากาศโลกขอให้ท่านรักษาสุขภาพนะครับแฟนบอลไทยทุกท่าน ระมัดระวังนะครับใส่ เสื้อผ้านะครับให้ มิดชิดนะครับเพื่อจะรักษาสุขภาพตัวเอง ความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวครับมันเกิดขึ้นเสมอครับบนโลกเรานี่แหละ เช่นเดียวกันครับกับวงการฟุตบอลในย่านอาเซียนหรือเอเชียของเรา มีความเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยครับ หลังจากที่ฟีฟ่าได้ออกกฎ ต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับการโอนตัวนะ การให้สิทธิ์นักเตะต่างสัญชาติเพื่อที่จะยกระดับทีมต่างๆในทุกมุมโลกที่ยังไม่มีโอกาสนะที่จะพัฒนาฟุตบอลขึ้นมา จุดนี้เป็นผลได้ผลเสียแล้วก็มันมีทั้งสองด้านครับเป็นดาบสองคม แต่ว่าส่วนที่พัฒนาทำให้ฟุตบอลยกระดับขึ้นในประเทศที่โอนตัวเนี่ยก็มีครับ แต่ในระยะยาวเนี่ย เราจะเริ่มเห็นแล้วนะครับตอนนี้มันเริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วว่า ผลได้ที่มันเกิดขึ้นในระยะแรกที่มีการโอนตัวเนี่ยมันกลับสร้างผลเสียให้กับทีมชาตินั้นๆนะครับ มีเพื่อนถามมานะครับ เกี่ยวกับทีมชาติไต้หวันหรือไชนีสไทเป ที่อยู่ร่วมสายกับเรานะครับในฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบคัดเลือกที่เรากำลังจะแข่งขันในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้นะ ว่าไชนีสไทเปเนี่ยตอนนี้เขา มีการโอนตัวนักเตะ เข้ามานะครับ เพราะว่าในสายของเราเนี่ย จะประกอบไปด้วยทีมชาติเติร์กเมนิสถาน ทีมชาติศรีลังกาแล้วก็ทีมชาติไชนีสไทเปหรือไต้หวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสายที่จะว่าแข็งแกร่งก็ไม่ได้แข็งแกร่งนักนะครับเท่าที่ผมดูแล้ว เขาจะเอาที่หนึ่งในสายนะครับเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ของฟุตบอลเอเชียนคัพ เขาไม่เอาที่สองนะที่สองไม่ได้ผ่านนะครับเขาเอาแค่ทีมเดียว ดังนั้นครับเราจะต้องเหนือกว่าเติร์กเมนิสถานเหนือกว่า ศรีลังกาแล้วก็เหนือกว่าไชนีสไทเปในผลการแข่งขันเพื่อจะเข้ารอบไปทีมเดียวครับในสายของเรา ก็มีเพื่อนเป็นห่วงนะครับเกี่ยวกับการโอนตัวซึ่งมันเกิดขึ้นเงียบๆนะครับเราก็เพิ่งมาทราบกันโดย ชัดเจนนะว่าไชนีสไทเปมีการโอนตัวพอสมควรเหมือนกัน นะครับเป็นเรื่องธรรมดาครับในยุคนี้ที่กระแสการโอนตัวเนี่ย ติดไปทั่วครับ ติดไปหมดแล้วครับตอนนี้มันเหมือน ดูไปก็เหมือนโควิดนะตอนแรกเหมือนมันเกิดโควิดขึ้นที่ประเทศจีนเล็กน้อย ต่อมาก็ลุกลามมายังอินโดนีเซีย แต่ที่ไหนได้ครับมันแอบไปเกิดที่นู่นแหละครับ ที่ไต้หวันไปแอบไปเกิดที่กัมพูชา แม้กระทั่งเวียดนามนะครับก็มีการโอนตัวเหมือนกัน จุดนี้เป็นจุดที่ถ้าเปิดช่องแล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการชัยชนะ ต้องการผลสำเร็จในระยะสั้นเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะว่าช่องดังกล่าวเนี่ย มันก็แล้วแต่นะประเทศไหนเขาจะมองเห็นว่าเป็นช่องที่เป็นประโยชน์หรือจะเป็นโทษ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องไชนีสไทเปนี่นะครับ ผมถือว่าก็ยังเป็นสิ่งที่เรา เป็นห่วงนะแต่ที่จริงแล้วเนี่ยผมดูแล้วก็ ไอ้ตัวโอนเนี่ยผมคิดว่ายังไม่น่าห่วงนะ ตัวโอนเขาก็คือเป็นตัวโอนที่เป็นนักเตะนะที่เล่นอยู่ในลีกอาชีพของไต้หวันนะครบห้าปี ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นนักเตะที่มีอายุแล้วครับคืออายุยี่สิบแปดปีสามสิบปีประมาณนั้นแหละครับ เช่นเดียวกันกับเหงียนซวนเซินที่เวียดนามเนี่ยเขาก็อายุ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะ ถือว่าเป็นนักเตะที่อายุมากเพราะท่านลองคิดดูสิครับว่า ฟีฟ่า ให้เวลาห้าปีนะในการเข้ามาอยู่อาศัยในประเทศนั้นๆนะ คือเขาต้องมาในอายุยี่สิบกว่าแน่นอนแหละครับถึงมาแข่งอาชีพได้อะ กว่าจะได้โอนตัวก็ปาเข้าไปตอนปลายอายุเขาแล้ว ดังนั้นกฎนี้เราดูดีๆนะครับฟีฟ่าบอกว่าห้าปีเนี่ย นักเตะที่อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามมาอยู่ต่างๆก็ประมาณเกือบสามสิบแล้วเท่านั้นที่โอนตัวเข้ามาเนี่ย แล้วถ้าทีมชาตินั้นๆโอนตัวเข้ามาถ้าไม่ถูกไทม์ไลน์ของฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียสี่ปีเนี่ย มันจะเป็นเหมือนไฟไหม้ฟาง ไฟไหม้ฟางตรงนี้นะครับฟังให้ดีนะครับ มันจะทำให้นักเตะของทีมชาติดังกล่าวเนี่ย ไปทำร้ายทีมอื่นๆที่เขาไม่มีนักเตะตัวโอน แล้วพอถึงเวลานะครับไปแข่งฟุตบอลโลกหรือระดับเอเชียจริงๆนะ นักเตะที่โอนตัวเหล่านั้นก็จะเกษียณอายุ ทีมเหล่านั้นก็ไม่มีนักเตะโอนตัวเช่นซวนเซินหรือคนอื่นๆที่อายุสามสิบปีเนี่ย มันมันหมดสิทธิ์จะไปแข่งเอเชียนคัพกับฟุตบอลโลกแล้วนะ พอผ่านเข้าไปแล้วกลับกลายเป็นทีมที่ไม่มีอะไรเลย ในขณะที่ทีมดาวรุ่งต่างๆที่เขาสมควรจะได้ไปนะ ถ้ามองเห็นไม่ชัดก็เหมือนทีมชาติไทยเราไม่ได้เข้ารอบนี่แหละ ทีมชาติไทยสมควรจะเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสิบแปดทีมสุดท้ายก็ไม่ได้เข้า นะครับ เพราะอะไรก็แล้วแต่ตัวองค์ตัวโอนผมไม่สนใจผมไม่รู้อะแต่ทีมชั้นนำในการโอนตัวอย่างจีนกับอินโดนีเซียได้เข้าไป นะครับเสร็จแล้วนะพอเข้าไปถึงจุดจุดหนึ่งถึงแม้ว่าจะผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลกไปได้ แล้วท่านรอดูสิครับว่าจีนหรือว่าอินโดนีเซียได้ไปบอลโลก ที่สหรัฐอเมริกานะครับ กว่าจะถึงบอลโลกนะนักเตะตัวโอนเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับแล้ว แล้วทีมที่เข้าไปเนี่ย มันสมควรจะได้เข้าไปไหมแล้วทีมที่เขาพัฒนาขึ้นมาแล้วเขามาแพ้จะเฉียด อย่างเราเนี่ยทำประตูไม่ได้หนึ่งประตูเราแพ้จะเฉียดเนี่ย เราไม่ได้เข้าไป ผมถามว่ากฎการโอนตัวแบบนี้เนี่ยมันทำลายทีมที่เขากำลังพัฒนา ทีมที่เขากำลังพัฒนาขึ้นมาได้ดีแล้วเขาควรจะได้ไป แล้วทีมที่โอนตัวเนี่ยถึงเวลาได้ไปจริงนักเตะโอนตัวก็หมดสภาพแล้ว ผมดูผมดูแล้วมันเป็นการทำลายมากกว่านะ ฟังให้ดีนะครับที่ผมพูดมาเมื่อกี้ท่านคิดให้ละเอียดนะ นักเตะโอนตัวเนี่ยจะหมดสภาพอยู่แล้ว มาทำลายทีมที่เขาเป็นทีมดาวรุ่งที่เขาควรจะได้ไปทัวร์นาเมนต์เอเชียหรือทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก เสร็จแล้วพอทำลายเสร็จแล้วเนี่ย การคัดเลือกมันห่างจากทัวร์นาเมนต์จริงอยู่ประมาณปีสองปีสามปีเนี่ยกว่าจะได้ไปนักเตะโอนตัวก็หมดสภาพแล้วแต่ทีมที่เขากำลังพัฒนาเขาควรจะได้ไปเขากลับไม่ได้ไป นะครับ นี่คือความเลวร้ายของการโอนตัวนะผมบอกไปเลยนะ ที่ใครใครใครหลายคนมองไม่เห็น ผมจะบอกไปเลยครับว่าผมต้องกราบเรียนงี้นะว่าผมทำคลิปเนี่ย ผมจะพูดในแง่มุมที่หลายๆคนไม่พูด และเป็นแง่มุมสำคัญนะ ของเรื่องราวต่างๆที่ผมพูด บางครั้งนะผมอาจจะหยิบยกบางประเด็นขึ้นมาพูดที่บางคนบอกว่าเป็นประเด็นเก่าหรือเป็นประเด็นที่สมควรจะผ่าน ความจริงแล้วสิ่งที่ผ่านมามันยังไม่ perfect ครับ มันยังไม่มีรายละเอียดมากเพียงพอ ท่านกรุณาฟังผมพูดให้จบคลิปและลองคิดตามไปดูนะครับ ผมไม่ต้องการให้ท่านเชื่อผมนะ แต่ผมต้องการครอบครัวฟุตบอลที่มีวิสัยทัศน์เปิด และได้ข้อมูลต่างๆเข้าไปเพื่อที่จะ ให้ท่านพิจารณา ได้รอบด้านมากขึ้น ว่าสิ่งที่เรากำลังเห็นอยู่ตอนนี้ในวงการฟุตบอลของย่านอาเซียนของเราเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นอย่างผิดแปลก นะครับและเป็นสิ่งที่เราควรระวังเรื่องอะไรบ้างเพื่อเส้นทางเดินของช้างศึกของเรา และเพื่อทัศนคติของเราที่ถูกต้องนะครับอันนี้สำคัญมาก สำคัญมากนะครับ เรื่องการโอนตัวเนี่ยนะ ไชนีสไทเปเขาโอนตัวนะครับ อังเก้ควาเม่นะครับอายุยี่สิบแปดปีกองหน้าจากไอวอรี่โคสต์นะครับ เขาโอนตัวปีสองพันยี่สิบสาม เขาไปเล่นฟุตบอลอาชีพในไต้หวันมาห้าปีครับ คนที่สองนะ จอห์นเบนซี่อายุสามสิบปี กองหน้าจากประเทศเฮตินะ โอนสัญชาติได้ในปีนี้เองครับสองพันยี่สิบสี่เล่นฟุตบอลอาชีพในไต้หวันมาห้าปี คนที่สามนะครับ วิลเลียมโลเปส อายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ เล่นในตำแหน่งกองหลัง จากเอลซันซาวาดอร์ โอนสัญชาติสำเร็จในปีสองพันยี่สิบสี่ เล่นฟุตบอลอาชีพในไต้หวันมาห้าปีครับ จะเห็นได้ว่าหลักๆสามคนนี้ครับตัวโอนเนี่ย มาจาก แอฟริกาสองคน นะครับแล้วมาจาก ทางฝากฝั่งนะทวีปอเมริกาเนี่ยคนหนึ่ง ถือว่าเป็นการโอนตัวชัดๆนะครับโดยเป็นนักเตะที่แข่งอาชีพในไต้หวันครบห้าปี แต่นักเตะที่กล่าวมาเนี่ยยี่สิบแปดปีสามสิบปีสามสิบเอ็ดปีทั้งสิ้นครับ ถ้าเขาได้ผ่านเข้าไปนะไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกเรียนคัพนักเตะเหล่านี้แทบจะหมดสภาพแล้วครับ มันเป็นการผ่านเข้าไปโดยโดยที่เขาใช้นักเตะเหล่านี้เนี่ย นะครับมา ไม่คล้ายมาเอาเปรียบทีมที่แข่งด้วยนี่แหละ ที่บางทีมที่ก็ใช้นักเตะที่ไปมันไม่ใช่ตัวตัวโอนนะ แล้วเขาผ่านเข้ารอบไปแล้วเนี่ยพอนักเตะตัวโอนหมดสภาพเนี่ย นะครับ ทีมที่โอนเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเลยที่จะไปแข่งขันในรอบสุดท้ายไม่สมศักดิ์ศรีนะ นี่มันเป็นการทำลายนะทำลายทีมดาวรุ่งที่เขากำลังควรจะไป แต่มาโดนตัวโอนสกัดไว้ แต่ของของไชนีสไทเปเนี่ยผมไม่ได้ห่วงครับ ไม่ได้ห่วงมากแต่เราไม่ประมาทนะ เขาใช้นักเตะที่เป็นนักเตะอาชีพในไต้หวันซึ่งผมคิดว่าลีกไต้หวันก็คงไม่แข็งแกร่งมากนัก ลีกไต้หวันยังอยู่อันดับรองจากเรานะครับจากลีกไทยนะเพราะฉะนั้นนักเตะในไทยลีกของเราเนี่ย ก็ไม่ได้มีฝีเท้าต่ำกว่านักเตะที่ผมเอ่ยนามมาเมื่อกี้ที่ไต้หวันเขาโอนตัวมาหรอกครับ แต่สิ่งที่น่าจับตามองนะ กลับกลายเป็นลูกครึ่งมากกว่าของไต้หวันนะ ซึ่งลูกครึ่งไต้หวันเนี่ยมีอายุยี่สิบหกปียี่สิบสองปียี่สิบสามปีนะอยู่ประมาณเนี้ย สูงสุดเขาประมาณยี่สิบหกปี ที่เหลือก็มีแต่ อายุยี่สิบสอง ยี่สิบสามปีนะครับ เดเร็กชานนะครับผู้รักษาประตูลูกครึ่งไต้หวันอเมริกันครับ จากสโมสรมูลฮามนะครับใน เอฟ ซี ในเยอรมันนะครับ มาร์ติน บาเดเลตนะครับอายุยี่สิบสองปีกองหลังลูกครึ่งไต้หวันฝรั่งเศสนะ จากสโมสรแม็กกินเรดเบิร์ด นะครับจากแคนาดาคริสโตเฟอร์เตียวนะครับอายุยี่สิบสามปีกองหลังลูกครึ่งไต้หวันอเมริกัน จากสโมสรนิวยอร์กซิตี้ จากสหรัฐอเมริกานะครับ เอมิโลเอสเตเวสนะครับอายุยี่สิบหกปีกองกลางลูกครึ่งสเปนไต้หวันนะครับจากสโมสรห่างหยวนในไต้หวัน คังเตวอนนะครับ อายุยี่สิบสี่ปีกองกลางลูกครึ่งไต้หวันเกาหลีใต้ จากสโมสรฮวาซอง เอฟ ซี จากเกาหลีใต้นะครับ มิเกลแซนเบิร์กอายุยี่สิบสองปีกองหน้า ลูกครึ่งไต้หวันสวีเดนครับ ยูตะฮิรายามะนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปี ตำแหน่งกองหน้านะครับลูกครึ่งไต้หวันญี่ปุ่น จากสโมสรเบนไลกรีนจากออสเตรเลียนะครับ จะเห็นได้ว่าลูกครึ่งเขาทั้งเจ็ดตัวเนี่ย อายุเฉลี่ยอย่างน้อยครับลูกครึ่งเหล่านี้สามารถไปแข่งถึงฟุตบอลโลก นะครับได้ แล้วเขามีลูกครึ่งที่แข่งขันอยู่ในเยอรมันแคนาดาสหรัฐอเมริกาไต้หวัน เกาหลีใต้สวีเดนแล้วก็ออสเตรเลียครับ กลุ่มนี้แหละครับเป็นกลุ่มลูกครึ่งที่เราควรจะจับตามองว่าไต้หวันชุดนี้เนี่ย มีลูกครึ่งอายุน้อยที่มีความหลากหลาย แข่งขันอยู่ตามต่างประเทศเนี่ยทุกทวีปเลย จุดนี้เป็นจุดที่น่ากลัวของไต้หวันครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ที่เพื่อนๆมาถามผมเกี่ยวกับเรื่องการโอนตัวของไต้หวันเนี่ย ผมมองแล้วนะลูก ลูกครึ่งของไต้หวันนี่น่ากลัวกว่าตัวโอนนะ เขามีเยอะแล้วมีทั้งกองหน้ากองหลังผู้รักษาประตูเนี่ย มาจากลีกทั่วโลกด้วย ไต้หวันชุดนี้จึงเป็นทีมที่เราจะประมาทไม่ได้เลยนะครับเอาเขาใช้ตัวโอนถึงสามตัวแล้วเขามีลูกครึ่งถึงเจ็ดตัวเนี่ย แทบจะสิบเอ็ดคนเลยนะเกือบจะสิบเอ็ดคนเต็มทีมอะนักเตะไต้หวันท้องถิ่นจริงๆอะแทบจะไม่มีเลยนะครับในทีม ถ้าจะเป็นตัวจริงถ้าจะเอาลงทั้งหมดผมคิดว่าน่าจะเป็นลูกครึ่งกับตัวโอนแทบทั้งทีมครับ ดังนั้นนะครับไต้หวันจึงเป็นทีมที่น่าจับตามองทีมหนึ่งที่จะเป็นคู่แข่งสำคัญนะเพราะว่าสายเราเนี่ย ศรีลังกาไต้หวันเติร์กเมนิสถานแล้วก็ไทยเนี่ย เขาจะเพียงทีมเดียวครับเข้ารอบเอเชียนคัพ สำหรับศรีลังกานะมีการโอนตัวมา สองสาม ตัวแต่ว่าเป็นนักเตะที่ ไม่ได้อยู่ในเกรดคุณภาพอะไรครับโอนตัวมาจากสโมสรเล็กๆสโมสรที่ไม่โดดเด่นอะไรแล้วก็ ถือว่าเป็น ทีมที่เราประมาทไม่ได้แต่เราไม่ควรจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องศรีลังกานะครับ ถึงแม้ว่าศรีลังกาเนี่ยในระยะหลังเขาพัฒนาฟุตบอลเขาขึ้นมาได้ดีพอสมควร ศรีลังกาผ่านเข้ารอบนี้มานะด้วยการเพลย์ออฟกับกัมพูชาและสามารถชนะกัมพูชาได้นะครับ <laughs> ก็ดูแล้วก็ก็ใช้ได้เหมือนกันนะศรีลังกาทีมนี้นะครับ และเติร์กเมนิสถานเนี่ย แน่นอนครับ ทีมจากเอเชียกลางเนี่ย เราเราจะประมาทไม่ได้ทุกทีมและเติร์กเมนิสถานก็ไม่น่าจะมีตัวโอนอะไรเลยครับเขาไม่นี่เขาคือจริงๆแล้วไอ้เรื่องโอนตัวเรื่อง อทำแบบนี้กับกฎฟีฟ่าเนี่ยส่วนมากมันจะอยู่ที่ตะวันออกไกลเรานี่แหละ นะครับฟากฝั่งอาเซียนฟากฝั่ง แปซิฟิกด้านนี้ของเรานี่แหละครับเอเชียเรานี่แหละ ที่มีการโอนตัวกันตอนนี้ แต่อเมริกากลางนะครับ แล้วก็ทางอาหรับเปอร์เซียเนี่ยจะมีการโอนตัวน้อยครับ จะมีการโอนตัวน้อย แถบนั้นเขาจะเน้นนะครับในการพัฒนาโครงสร้างฟุตบอลเขาพัฒนาเยาวชน ตามรูปแบบฟุตบอลยุคใหม่มากกว่า แต่มันมาฮิตกับแถวบ้านเรานี่แหละ นะครับ ไอ้จะอะไรก็ไม่อะไรนี่แหละแถวบ้านเราเนี่ยเดินไปก็ไม่รู้ว่าตลาดอะไรดูไม่ออก นะครับผสมไปหมดอ่ะ ขอให้ได้เงินนะขอให้ขายได้อ่ะ เราเราเราควรจะหลุดออกจากตรงนี้ให้ได้ครับถ้าเราต้องการมีคุณภาพเหมือนญี่ปุ่นกับเกาหลีนะ เราจะต้องหลุดจากทัศนคติแบบนี้ให้ได้ครับ อย่าไปเผลอตัวเด็ดขาดเกี่ยวกับเรื่องตัวโอนนะ อย่าไปนิยมชมชอบเด็ดขาดครับ เพราะผมพูดในคลิปนี้นะผมพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องตัวโอนเกี่ยวกับว่าการโอนตัวแล้วนักเตะโอนตัวในเงื่อนไขห้าปีอยู่ในประเทศเนี่ยกว่าจะได้แข่งขันเนี่ยกว่าจะได้แข่งขันจริงๆอ่ะ มันหมดสภาพก่อนครับ มันหมดสภาพก่อนตอนกว่าจะได้แข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะถ้าได้เข้าจริงอ่ะ ก็อายุปาเข้าไปสามสิบ สามสิบกว่าแล้วครับ ตรงนั้นบางทีเขาเล่นไม่ได้แล้ว หรือฝีเท้าตกแล้ว กลับกลายไปเป็นประเทศนั้นๆไปทำลายนักเตะพื้นที่ด้วย นะครับ อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ผมพูดในคลิปนี้นะที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ท่านจะได้เห็นว่าการโอนตัวเนี่ยมันมีผลเสียมากกว่าผลได้ และไต้หวันเนี่ยมีการโอนตัวเพียงสามตัวครับไม่เป็นไรครับ แต่สิ่งที่เราควรจะระวังมากกว่าคือนักเตะลูกครึ่งของเขาตั้งเจ็ดตัวนะ นักเตะของเขาลูกครึ่งเจ็ดตัวเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะอันตราย แต่นะครับถ้าเราเชื่อมั่น เชื่อมั่นในโค้ชของเราเชื่อมั่นในวิธีการทำทีมและสไตล์การเล่นของเราเชื่อมั่นในนักเตะทีมชาติไทยหรือช้างศึกของเราเนี่ย
บนหนทาง
ผมเชื่อว่าเราสามารถผ่านไต้หวันได้แน่นอนครับ
ไม่อาจจะรู้ ให้หน้าที่รออยู่ ทางสู้แห่งใจ สักวันหนึ่ง เราจะไปถึง สิ้นเส้นชัย ไปด้วยหัวใจ ด้วยใจ ที่มั่นคง ผู้เพื่อ เราหนึ่งอภัย ฉันสึกหรือไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณขอบคุณฟุตบอลไทยหัวใจกูลุยควัน เหมือนทางแห่งฝัน ช้างศึก รวมใจ เพื่อชาติเพื่อกันนึกชนเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจากใจ หัวใจนักสู้ยังกูก้องเราอยู่ภายใน ฉันสึกยืนใจ ไปให้ถึงฝัน โอ้จะชาติกันแค่แห่งความรัก เรานั้นต้องเส้นกันสักอือแห่งฝัน เรานักกีฬานักสู้ชีวิตที่ใจตั้งมั่น รวมเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน เข้าเพื่อฟุตบอลไทย วันวันเท้าไทย ไม่อาจจะรู้ แผ่นหน้าที่แล้วอยู่ ข้างสู้แห่งใจ สักวัน เราจะไปถึง เส้นชัย ไปด้วยหัวใจ หัวใจ ถึงวันทำ หูเพลอ เรารู้อภัย ช้างศึกอยู่ไป หัวใจเดียวกัน ขอบคุณครับคุณฟุตบอลไทยหั วใจคนมวนทัน บนทางแห่งฝัน ช้างศึก ห่วงใจ เพื่อช้างเพื่อมนุษย์ฉันเพื่อทุกทุกคนก้าวพ้นจิตใจ หัวใจนักสู้ยังคู่ก้มร้องอยู่ภายใน ช้างศึกหัวใจ ได้ให้ทุกฝัน มองจะช้างกำแพงแห่งความรัก เราเลิกลองเส้นทางสักไป เป็นฝัน มองรักที่โลนักสู้ชีวิตจิตใจตั้งมั่น มองเดินไป สู่เส้นชัยไปด้วยกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย